สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับเจนเหมือนเดิมนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและการพัฒนาตัวเองนะคะ จากโลกภายในนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เจนมีวิธีการง่ายๆนะคะ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นวิธีการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเองนะคะ เมื่อคุณมีคุณค่าในสายตาคนอื่นนะคะ คนอื่นๆเขาก็อยากจะคบคุณต่อนะคะ โดยเฉพาะ ใครนะคะที่ใช้ชีวิตนะคะ หรือ ใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วทำสิ่งเดิมๆนะ ทำอะไรที่มันเป็นรูทีนประจำประจำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หากคุณไม่อยากรู้สึกแบบนี้ ไม่อยากรู้สึกเบื่อหน่ายอยู่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จะทำอย่างไรให้ชีวิตคุณมีความหมายมากขึ้น ก็ต้องไปเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเองค่ะ และสิ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ รู้สึกดีจากภายใน แล้วก็สิ่งสิ่งนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะ ดึงดูดคนที่คุณนะคะ หมายปองเข้ามานะคะ รวมถึงแม้กระทั่งคนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะ ก้าวไปไกลมากขึ้นนะคะ ไม่อยู่จุดเดิม เพราะคุณมีการพัฒนาเรียนรู้คนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ เขาสัมผัสคุณได้ เขาก็อยากจะเหมือนคุณค่ะ เขาก็อยากจะพัฒนาตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแรกเลยนะคะ เพื่อนๆที่จะทำให้ตัวคุณนะคะ เพิ่มคุณค่าในตัวเองนะคะ ก็คือว่าข้อหนึ่ง คุณต้องรู้จุดแข็งของคุณนะคะ เพื่อนๆ คุณต้องรู้จุดแข็งของตัวคุณเองว่าคุณมีดีอะไร คุณ มีอะไรนะคะที่เป็นจุดแข็งนะคะ แล้วคุณก็ดันสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ พัฒนานะคะ จุดแข็งของคุณให้มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ นอกจากเรื่อง skill หรือทักษะอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณเป็นคนที่มีนิสัยอบอ้อมอารีนะคะ หรือคุณเป็นคนที่มีนิสัยเข้าใจคนอื่นได้ง่าย ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดแข็งของคุณนะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทักษะอะไรที่โดดเด่นนะคะ คุณรู้ตัวเองค่ะว่าคุณมีดีอะไร แล้วคุณพัฒนาตรงนี้แหละค่ะ ให้มากขึ้น ก็คือให้คุณไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อชูจุดแข็งของคุณนะคะ การเรียนรู้นะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะเพื่อนๆ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสนะคะ พบเจอสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้คุณตื่นเต้นนะคะ มันทำให้คุณมีความหวัง มันทำให้คุณรู้สึกสนุกนะคะ เผลอๆ คุณอาจจะ ดีขึ้นไปจากเดิมมากๆด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ รู้จุดแข็งแล้วพัฒนาจุดแข็งของคุณนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าให้คุณทำมันเต็มที่ค่ะ ทำทุกสิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้นะคะ เต็มที่ไปเลยค่ะ เมื่อคุณทำมันเต็มที่นะคะ ทำมันเต็มที่เสมอ นะคะ คุณจะค้นพบว่าวันหนึ่งที่คุณได้ทำไปแล้ว คุณจะยอมรับกับผลที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะไม่เสียใจด้วยนะคะ เพราะคุณ ได้ทำมันเต็มที่แล้วนะคะ สามส่วนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะ มีคุณค่ามากขึ้นนะคะ ก็คือรู้จุดแข็งตัวคุณนะคะ พัฒนาและทำมันให้เต็มที่นะคะ และเคล็ดลับนะคะเพื่อนมาถึงเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับนะคะที่จะทำให้ตัวคุณนะคะ สามารถเพิ่มคุณค่านะคะ โดยวิธีง่ายๆก็คือว่าให้คุณทำในสิ่งที่รักค่ะเพื่อนๆ คุณชอบอะไร คุณรักอะไร ให้คุณทำสิ่งสิ่งนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ ว่าหากถ้าคุณรักสิ่งใดก็แล้วแต่และคุณทำสิ่งนั้นนะคะ คุณจะมีใจนะคะ คุณจะให้ใจกับสิ่งนั้น แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ อยากจะทำมันมากขึ้นมากขึ้น และสิ่งสิ่งนี้แหละค่ะ มันก็จะเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเองด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ สำหรับใครนะคะที่ เป็นคนที่ไม่เคยสังเกตอะไรเลยนะคะ ก็ฝึกสังเกตนะคะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยเล็กๆ ที่จะทำให้ตัวคุณนะคะ มีคุณค่า เพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณด้วยนิสัยเล็กๆ พวกนี้นะคะ วันนี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักนะคะ ก็เหมือนกัน หากถ้าคุณสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเองได้นะคะ พลังงานนี้นะคะมันจะไปดึงดูดคู่ของคุณนะคะ หรือแม้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ พลังงานนี้นะคะ คนที่เขาสัมผัสคุณเขาจะรู้ได้นะคะ ว่าตัวคุณดีขึ้น พอตัวคุณดีขึ้น เขาก็อยากดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเรานะคะ และเราจะเป็นผู้หญิงที่เหลือค่ากันนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เป็นข้อคิดดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ หากชอบกดติดตามให้เจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ